สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับ แล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Seven Knights Idle นะครับ วันนี้จะมาบอกการจัดทีมไป 600 ด่าน แล้วก็ด่านพันบวกในอนาคตเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวละครก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวแรกก็คือแท้งอย่างเจ้าโดเกสนะครับ ต่อไปน้องเลนครับ แต่ว่าน้องเลนจะมีข้อเสียหนึ่งคือนางตีแรงก็จริงแต่คือ นางจะว้าเข้าไปตุ๋ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีตัวแท้งที่มี skill ดึงดูดขึ้นมาเนี่ย น้องเลนก็จะตายทันทีเลย แทงที่มีดึงดูดก็คือโดเกสนะครับ นี่ท่า2เห็นไหมนี่ เมื่อเจ้าหมาย ที่ถูกยั่วยุโจมตีไล่ก่อนนะครับ ต่อไปตัวที่ 3 คือโมโดนะครับ โจมตีคิดเป็นพลังโจมตี 18% ต่อ 1 วินะครับ อยู่ทั้ง 10 วิแรงมากนะ ต่อไปเป็นในส่วน คุณปู่เคนนะครับ ซึ่งเป็นสายเวทนะ โจมตีค่อนข้างแรงนะครับ ต่อไปเป็นส่วนพระเอกเมเลโอดัสนี่เองนะครับ ก็มีดาบผ่ามังกรก็ค่อนข้างแรงอยู่ แต่ว่าเมเลโอดัสได้ประมาณแค่ tier A นะครับ ต่อไปก็คือพี่เดล ส่วนใหญ่ตัวพวกนี้ S หมดเลย ยกเว้นเมเลโอดัสนะครับ ก็เป็นสายโจมตีแล้วเป็น damage สายว่องไวตีแรงมากนะครับ ซึ่งทีมตอนนี้ที่หมีจัดอยู่ก็จะเป็นในส่วน 6 ตัวละครตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถลงเพิ่มได้อีก 2 ตัวอนาคตมันจะลงได้ 8 ใช่ไหมครับ ก็เพื่อนๆลงทีมตามนี้เลยครับนี่ อันนี้คือคนที่เขาเล่นไปด่านพันบวกแล้วนะครับ เขาก็จะจัดอย่างนี้ก็ ถ้าอนาคตรู้สึกเลน ถ้าเล่นไม่ได้จริงๆก็เอาเลนออกครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาแทน นี่พี่อาโทล่านะครับ เพราะว่าอา สำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UG Phone นะครับ ค่าบริการแค่ 8 บาทต่อวันนะครับ 7 วันแค่ 49 บาท สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย อ๋ออย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะ สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับ แต่ว่านะครับ ต่อไปนะครับ UG Phone ก็จะมีในส่วน 3 ระบบนะครับ 3 ระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน UVIP ก็จะเป็นในส่วน 3G กับ3 กิกนะครับ 30 กิกนะครับ แล้วก็ GVIP ก็จะเป็นในส่วน 4 กิกนะครับ แล้วก็ SVIP 16 กิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี 4 ชั่วโมงนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด 7 วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับล่าเนี่ยมันจะโจมตีเป็นคิดเหมือน พลังโจมตี 18%ต่อ 1 วิอยู่นาน 10 วิเลยนะครับ อย่างน้อยตัวมันก็ไม่เข้าไปโจมตี ไปตุ๋ยอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็โดนลุมกระทืบตายอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนอีก2ตัวละครสุดท้ายที่ควรจะต้องเปิดก็คือพี่คิงนั่นเองแต่ว่า วิธีการที่จะเปิดคิงกับบันเนี่ย ด้วยเพชรธรรมดาต้องทำไงนะครับเพื่อนๆจะต้องเปิดเนี่ยเรียกอัศวินเนี่ยให้เลเวล6เห็นไหมครับ พอเพื่อนๆเปิดถึงเลเวล6เสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถใช้เพชรฟ้าในการเปิดบันกับคิงได้เลยเห็นไหมครับ ต่อไปในการเปิดก็คือให้เปิดพี่บันออกตัวหนึ่งก่อนแล้วก็มาเปิดคิงครับเอาอีกตัวหนึ่งแต่ว่าคิงมีซื้อ249บาทนะครับเผื่อเพื่อนๆแบบว่าไม่อยากเปิดคิงก็สามารถเติมได้เลย ต่อไปเปิดอะไรต่อก็เปิดพี่บันยาวๆเลยครับเอาบันให้แดงบวกไปเลยเพราะว่าบันจะเป็นตัวละครที่ตีแรงสุดณตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเอสคานอมาเอสคานอแรงกว่านะครับแต่ยังไม่มานะครับ และในส่วนตู้ธรรมดาตอนนี้ก็จะมีตัวละครอย่างบันเห็นไหมครับนี่บันกับคิงเข้ามาเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถเปิดตู้ธรรมดาได้แต่มีแนะนำว่า rate มันออกน้อยครับเห็นว่าบันเนี่ยออก 0.00003 เพื่อนๆมาเปิดตรงนี้ดีกว่าอย่างน้อย rate มันก็ยังออกเห็นไหม 0.05 นะครับ นั่นแหละก็อย่างที่บอกพยายามเปิดตู้ให้ถึงเลเวล6เสร็จแล้วก็เปิดบันเอาให้ซ้ำๆเยอะๆเลยครับเห็นไหมมันจะมีการันตีแล้วกด ทุก 2,000 4,000 6,000 ก็จะสามารถอัพดาวบันง่ายๆนะครับเสร็จแล้วก็ไปเปิดคิงต่อให้จบแค่นั้นเองเน้นบันก่อนนะเกมนี้หมีมองว่าพลังโจมตีสำคัญสุดแล้วเพราะว่า บอสเนี่ยมันจะมีเวลาถ้าเราตีบอสไม่ตายก่อนหมดเวลามันก็แพ้นะครับประมาณนี้นะ ต่อไปนะครับก็คือเล่นเกมยังไงให้ผ่านด่านง่ายๆก็มากดที่ตรงตัวละครก่อนเลยครับ อันนี้ศักยภาพจะปลดต่อเมื่อเพื่อนๆปลด2ดาว4ดาวแล้ว6ดาวครับเห็นไหม2ดาวก็จะปลด4ดาวแล้ว6ดาวนะครับ เอาดับแรกคือให้เอา regen เอาพลังโจมตี 40% เลยครับแรงมาก พยายามเปิดregen พลังโจมตี 40% เนี่ยหรือออก3 6 3 2 3 6เอาให้หมดเลยครับเปิดทุกตัวเลย แต่ถ้าเกิดเป็นแทงก็เอาพลังชีวิตครับเพราะว่าเน้นตายยากนะครับต่อไปโมโดก็เอาพลังโจมตี regen นะครับพยายามเอา regen ให้ได้แต่วันนี้หมียังเปิดไม่ได้พอดีมันหมดนะเราสามารถเอา EXP ไปแลกได้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากลอง เมเลโดนะเอาโจมตีแต่หมียังไม่ปลด regen นะครับแล้วก็เจ้าเดลนี่หนักเลยพลังโจมตี36แล้วก็แม่นนะครับแต่เอาจริงเอาโจมตีจะดีกว่า แม่นมันก็มีพลาดอะแหละจริงๆมันก็ดีนะ ก็สรุปตามนี้ครับก็อย่างที่บอกมาถึง600ด่านก็ลงทีมตามหมีเลยผ่านได้ทุกด่านแน่นอนเสร็จแล้วก็ อนาคตเปิดบันกับคิงก็เอาบันกับคิงมาครับแล้วก็สมมุติเลนมันน้องเลนไปชอบไปตุ๋ยข้างหลังแล้ว เจ้าโดเกตมันดึงไม่ได้จริงๆแล้วเลนตายตลอดก็อย่างที่หมีบอกครับก็เอาเจ้าตัวนี้มาแค่นี้จบแล้ว นี่ อาโทล่าครับแค่นี้จบแล้ว ส่วนใหญ่เขาก็เล่นทีมนี้ใช้กันยาวเลยครับยัน late game เลยนะครับต่อไปเดี๋ยวไปรอเอ็กคานอมาหรือว่าเมริโอดัสล่างมืดหรือตัวละครมาใหม่ก็ค่อยว่ากันทีแต่เอาตอนนี้เอาแค่นี้พอนะครับประมาณนี้ ต่อไปคำถามคือถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นด่านไม่ผ่านทำยังไงใช่ไหมครับก็ทำ quest วนไปเลยครับเห็นปะเรียกอัศวินไปเรื่อยๆเปิดตัวไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้พี่บันมาสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะ เปิดไปเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวมันก็ได้เองสักวันหนึ่งนะ เพราะว่ามันใช้เพชรฟ้าเพชรฟ้าเกมนี้หาง่ายอยู่แล้วครับเห็นป่ะเราก็ทำไงก็ทำ quest ครับ เขาบอกให้เรา draw การ์ดเราก็ draw การ์ดหาของไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ นี่เห็นไหมส่ง quest ก็จะได้ใบได้ของมาเรื่อยๆครับได้อัศวินเอ๊ะทำไมหมีอยู่บันแล้วมันชอบไปคิงจังวะ เนี่ยแล้วเราก็จะได้ EXP เห็นไหมครับเราก็อัพเลเวลไปเรื่อยๆครับถ้าไม่ผ่านก็ทำตามวิธีนี้วนไปเรื่อยๆแค่นี้เองอันดับที่2ก็คืออย่าลืมไปลงหอนะครับเห็นไหม dungeon XP หอคอยการฝึกฝนจะได้ของรางวัลมากมายนะครับเดี๋ยวเอาว่าเดี๋ยวหมีไปชั้น10กว่าเดี๋ยวหมีค่อยมาบอกแล้วกันแต่ว่าเขาก็ใช้ทีมนี้อย่างทีมที่หมีบอกนะครับมีคนถาม PVP เกมนี้ยังไงเดี๋ยวมีลองไป PVP หน่อยดิ มันก็เข้าไปตีกันเลยอ่ะไม่มีอะไรเองนะครับจัดทีมก่อนนี่ เบเลโอดัส come on ได้เลยเพื่อนเราคือพระเอกยังไงล่ะ ชวบปั๊บนี่ เมเลโอดัส อ่ะอย่างงี้ก็ได้ครับอ่ะ ลุยพวกเราตีมัน เกมนี้ PVP ยังไงก็เล่นอย่างเงี้ยเลยครับไม่มีอะไรเลยเข้าไป <laughs> หน้าตาดุยๆเข้าไปตีกันเลย นี่บอกแล้วทีมเราโหดครับทีมเราโหดที่มาหิตก็พลังห่างกันนะก็ประมาณนี้ครับ เผื่อใครอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับ7บาปไอดอลก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้อันนี้หมีก็แนะนำนะครับว่าวิธีผ่านการจัดทีมยังไงตัวที่หมีลงนี่คือ tier S อยู่ tier S หมดเลยครับยกเว้นเมเลโอดัสยกเว้นเมเลโอดัสเมเลโอดัสจะแค่ tier A แต่ตัวมันปั้นง่ายประมาณนี้นะครับแล้วก็คือพระเอกด้วยครับ แล้วเจอกันนะครับ